สวัสดีครับพบกับเราพายมีชัยแม่มีนา มีเด็กมาทำอะไรเนี่ย แต่เช้าเลยมาเล่นดินกับพ่อแต่เช้าเลยมาแอบกินดินอะไรเนี่ย ฮะ บรรยากาศยามเช้าครับฝนตก ตกทั้งคืนเลยพายุเข้านะครับผมพายุเข้าเมื่อคืนก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะ ติดธุระด้วยนะครับผมแล้วก็แม่มีนาไม่ค่อยสบายด้วยนะครับผมตอนนี้ก็กินหญ้า แม่มีนาก็กินหญ้าปกติแล้วนะครับผม เมื่อคืนก็ญาติมาด้วยนะครับผมทั้งญาติทั้งพี่น้องมาเต็มบ้านเลย ก็เลยไม่ได้เปิดไลฟ์นะครับผมแล้วก็แม่มีนาของเรา ไม่สบายด้วยเมื่อคืนถ่ายนะครับผมปวดท้อง นะครับผมแต่จิ๋วเนี่ยทำอะไรเนี่ย จิ๋วทำอะไรลูก ดูแม่แม่เลย มาหากินดินโอ้ ดูมาขุดคุยอะไรกินเนี่ย ไหน ไหนครับ ไหนครับ ดูมาเล่นดินตั้งแต่เช้าเลย มาอ้อนพ่อเนาะเห็นพ่อนอนเปอยู่เนี้ย ตอนเช้าพ่อจะนอนเป เปอยู่หน้ากระท่อมนะครับผม ก็จะมาอ้อนมาหาขุดดินกินดินอยู่นี่แหละ อยู่ ทำอะไรลูก คุยดินเล่นคุยดินแล้วก็หัดเคี้ยวแม่เอ้ย หญ้าเยอะกล้วยเนี่ยให้หัดกิน ดูมาหัดกินดินคุยไม่ได้กินดินทรายนะคุยดินข้างล่างหนูเลย เมื่อคืนเฝ้าแม่นะเมื่อคืนน่ะมีชัยเฝ้าแม่ แม่ปวดท้องด้วย ตอนนี้ก็ปกติแล้วนะครับแม่ก็กินยากินอะไรได้ปกติไม่ปวดท้องละ แล้วก็นอนได้พักผ่อนนอนเมื่อคืนได้นอนเต็มที่เลย ลูกชายนอนเฝ้าลูกชายเฝ้า ดูมือน้อยๆเขาทำอะไรนะ ดูดูดูฮึบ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  ฮึบ เออ ดินนะรู้จักกินเด้ แต่กล้วยนะไม่รู้จะกินนะ ดูมือเขา เริ่มหัดกินนู่นกินนี่เป็น แต่ไอ้ที่เราอยากให้กินก็กินไม่เป็น ว่ายังไงวัยรุ่น วัยรุ่นหมู่สิบเอ็ด ว่ายังไงครับ วัยรุ่น ฝนตกแม่แม่เอ้ยตกทั้งคืนเลย โอ้ยจิ๋วของเรา ขาสั้น <laughs> ดูพุงกับป้องป่องเลยแม่ตัวลำตัวใหญ่นะแต่ขาเขา ขาสั้นๆเลย โอ้ เดี๋ยวขาผมความสูงผมเอาหลังพ่อผมตอนนี้ผมขอตัวโตๆก่อน ดูหัดหัดกินต้นสับปะรด หัดหัดกินต้นสับปะรด เดินหาอะไร หาอะไร หาอะไรครับ หาจับนู่นจับนี่นะครับผมหัดมากินกำลังหัด กำลังหัดกินดูตากตูดโอ้ตูตูด ดู อ่างน้ำผมเรียงกันเลยสองอัน แต่วันนี้ฝนตกพายุเข้าน่าจะอดอีกหลายวัน ถ้าแดดไม่ออกก็คงไม่ได้อาบ กลัวน้องหนาว โยกเลยเลยไม่ไม่นะ เมื่อคืนเจ็บท้องด้วย ก็เลยไปถูต้นไม้แล้วก็ถ่ายออกถ่ายออกก็โล่ง ใช่ครับ ใช่ทำอะไรลูก หาแม่แม่ก่อนเร็วดู เขาเริ่มเขาเริ่มหาจับนู่นจับนี่นะแม่แม่ยัดใส่ปากเขา แต่ยังเคี้ยวไม่เป็นหรอกหัดเจ็บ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 อยู่ ตอนนี้ ทุกวันนี้ก็ใส่เชือกแดงให้เพราะว่าคอใหญ่แล้วคอ ไม่ต้องขอดแล้วก็คือมัดแต่เชือกแดงก็คือยังไม่ได้ใส่กระดิ่งเนาะแม่แม่เพราะว่า ใส่กระดิ่งเวลาน้องนอนอ่ะ มันทับบางทีมันก็ไหลไปอยู่ข้างแล้วน้องก็นอนทับมันทำให้น้องเจ็บก็เลยใส่แต่เชือกแล้วกัน ใส่แต่เชือกก่อน ให้น้องโตกว่านี้ค่อยใส่กระดิ่ง ให้เชือกมันสั้นกว่าเดิมเพราะตอนนี้เชือกกำลังเกือบจะพอดีแล้วนะครับผมยังยาวนิดนึง แต่ก็เกือบจะใส่พอดีแล้วก็เลยใส่ให้น้องไว้เลย สวยดีนะครับผมสวยดีสีแดง ดูหัดหัดหัด ต้นสับปะรดคุณยายก็อะไรไม่รู้เคาะโซ่ตุ้งตั้งตุ้งตั้งอยู่ ดูสายโยกแม่ดูสายโยกเขาโยก กำลังเช้าอยู่เลย แล้วพ่อจะไปหา หญ้าที่ไหนเนาะเช้านี้ทำไมฝนตก จังพรุ่งนี้ก็เป็นประเพณีโดนตาเขาเรียกโดนตานะครับผม ศาสตร์เขมรนะครับผม วันเย็นนี้ก็ต้องตัดหญ้ามาตุนไว้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นการเส้นเนาะ ทั้งวันเลย ตอนเช้าก็ เขาเรียกยาย ข้าวสากนะครับผมตอนเย็นก็มีการเส้นช่วงเช้าก็จะเส้นประกำนะครับผมเส้นประกำประคูประกำของเรา เย็นนี้ก็ต้องไปยาย แล้วก็จะได้หาตัดหญ้ามานะครับผม สับปะรดก็สั่งไว้แล้วนะครับผมต้องสั่งไว้ล่วงหน้าเลย ว่าฝนตกถ้าฝนตกอย่างนี้ต้องสั่งล่วงหน้าไว้ กินนม กินนมแม่แม่มีชัยนี่ทุกวันนี้เริ่มกินนมเก่งนะครับผมเริ่มกินนมเก่งเริ่มนอนเก่ง ว่าเพราะความรู้สึกว่าน้องก็ ตั้งแต่สองเดือนมานี้น้องรู้สึกว่าโตโตขึ้นเยอะอยู่นะ <coughs> เพราะว่าน้อง นะทำอะไรลูก เนี่ยไม่มีนานนี่ก็คือถ้าเวลาลูกกินนมเนี่ยเขาจะจับดินทรายมาหว่านเลยนะไม่รู้เขาเป็นอะไร <coughs> ไปคิวเขาเรา ทุกวันนี้กินนมเก่งแล้วก็กินนมนานนะครับผมกินนมนานแล้วก็นอนดีนะครับผมรู้สึกว่าน้องเนื้อตัว เนื้อตัวก็เริ่มแบบ เออ ตัวหนาขึ้นเยอะเลยนะแม่ๆเพราะว่า นี่ก็จะเข้าเดือนที่สี่เนาะสามเดือนกว่า สามเดือนกว่าแล้ว สามเดือนวันนี้ยี่สิบกว่า ยังไม่ครึ่งนะประมาณสามเดือนกับสิบกว่าวัน พอรู้สึกว่ากินนมเก่งนะครับผมกินนมเก่งแล้วก็นอนเก่งรู้สึกว่าเนื้อตัวน้องเริ่มหนาเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นเยอะ แล้วก็นมแม่มีนาก็ ตึงนะทุกวันนี้ก็เริ่มตึงดีนะแม่ๆเพราะว่า มันจะเป็นการกระตุ้น ลูกลูกลูกดูดดีก็กระตุ้นให้น้ำนมเยอะแล้วก็อาหารแม่มีนาก็คือกินไม่ขาด แล้วก็ได้ผ่อนคลายได้อาบน้ำถูเสาอาบน้ำนะครับผม แต่ไม่ค่อยได้ออกเดินนะแม่แม่พวกนี้ฝนตก ออกจาก ช่วงนั้นกำลังจะออกเดินก็ติดงานศพอีกงานศพก็กลัวว่าออกไปแล้วเขาจะจุดพลุจุดอะไรก็เลยไม่ค่อยได้ออก พองานศพเสร็จก็พายุเข้าอีกโอ้ยแม่ก็เลยปล่อยปล่อยเดินในคอกนะครับผมเดิน ให้แม่มีนาเดินในคอกแล้วก็อาบน้ำถูเสาก็ยังดีที่มีน้ำมีเสาให้ถูได้ผ่อนคลายนะครับผม ช่วงนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะเพราะว่าพายุมันเข้านะครับผมไม่อยากเอาน้องออกไปนะครับผม โดนฝนได้เล่นน้ำตามถนนก็กลัวจะติดเชื้ออะไรก็เลยไว้ในคอกนี่แหละ อาบน้ำเล่นในคอกนี่แหละมันแห้งดี นะครับผมอยู่ในคอกก็ได้ออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับผมว่าน้องวิ่งเล่นเก่ง น้องได้วิ่งเล่นเก่งแม่มีนาก็ปล่อย นะครับผมช่วงกลางวันก็ปล่อยเดินในคอกนะไม่ได้ล่ามโซ่ไว้ปล่อยให้ถูให้นู่นให้นี่เดินไปเดินมา ดูความสนนะแม่แม่นะดูดูดู ดูความสนเขา นี่ บางวันนี่ไปถอดรองเท้าไว้ข้างคอกนี่ จับวิ่งเลยนะแม่จับแล้ววิ่งเข้าไปหาแม่เลย ทุกเมื่อวานเขาเล่นเขาเล่นไปเล่นมาเขาเสียง อย่างเงี้ย ดู โอ้ย มีอะไรจับเข้าปากหมดทุกวันนี้ <coughs> นี่กลางกลางวันเราก็จะกวาดขยะที่แห้งนะครับมากองไว้ตรงนี้เพื่อเพื่อกลางคืนเนาะกลางคืนเราจะได้เผาให้มันเป็นควันเออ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  โอ้ยเนาะนี่เห็นไหมมันจะทางขาเนี่ย อาจิ๋ว ไหน มาให้แม่ดูหน่อย มาอ้อนแม่แม่หน่อยเมื่อคืนแม่แม่บอกว่า ไม่เห็นเลยแม่ แม่มลดีก็ไลน์มาถามเนาะว่าติดธุระเมื่อคืนติดธุระญาติมา แล้วก็แม่มีนาไม่ค่อยสบายนะครับแม่แม่ก็เลย ไม่ได้เปิดไลน์นะครับผม ญาติมาเยอะเลย แล้วก็ฝนตกอีกโอ้ยทั้งคืนเลยเช้านี้ก็ตกแต่เช้าเลยพายุเข้านะครับผมพายุเข้าวันนี้น่าจะทั้งวันเลย วันนี้จะไปตัดหญ้าที่ไหนสงสัยได้ตัดหญ้าตากฝนอีกแล้ว ก็ต้องตัดนะครับผมตัดเพราะว่า ต้องมีอาหารมาสับเปลี่ยนคุณยายๆด้วยเพราะว่าถ้ากินแต่ต้นสับปะรดคุณยายก็จะไม่ค่อยกินไม่ค่อยนี่ เดินลาดตระเวนละ จิ๋วหลิว จิ๋วน้อย เชือกคอเริ่มพอดีแล้วนะแม่แม่เชือกคอเขาอะมันรัดคอพอดีเลย ตอนเอามาใหม่ๆเนาะเหลือเหลือตั้งเยอะนะขนาด มัดไว้สองข้างยังไม่นี่เลย ตัวนี้เชือกคอเริ่มแบบพอดีเลยอ่ะพอดีคอเลย นะครับผมเลย นี่พอดีคอแล้วเริ่มใส่เออเออเออ เออหญ้าเยอะอะไรเห็นอะไรไม่ได้นะแม่ยัดเข้าปากหมด แต่เวลาให้กล้วยกินน่ะ ไม่กิน ผมจะกินนมอย่างเดียวบ่มันจะโตง่ายบ่กินแต่นม ดูลำตัวเนี่ยลำตัวช่วงลำตัวเริ่มหนาขึ้นนะแม่ แต่ขาก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ละ หางก็ เริ่มตรงละหางตรงพอดีละ เนื้อตัวขนเริ่มเยอะนะครับผมวันไหนได้อาบน้ำในตัวดำแม่มเลยนะแม่ <laughs> นี่ไม่ได้อาบน้ำสองวันแล้วเพราะว่าพายุเข้าไม่ได้อาบน้ำก็ฉีดอยู่แต่ไม่ได้ลงอ่าง ไม่ได้ลงอ่าง วันไหนได้ลงอ่างได้เล่นน้ำในเนื้อตัวเขาจะเงาเลย ไอ้ไอ้บุญ บุญสูงหน่อย บุญสูงนะครับ ใช่บุญสูงหน่อย บุญ นาย เออเออ เชือกคอตัวนี้ดึงเล่นเฉยๆแต่ไม่มีกระดิ่งเขาไม่ค่อยนี่แหละเขาไม่ค่อยสนใจแต่ถ้ามีกระดิ่งนี่ไม่ได้ทำอะไรหรอกดึงกระดิ่งเล่นนี่นั่นแหละ ไปไปหาแม่นุ่น สูงขึ้นเยอะแล้วนะแม่แม่สูงขึ้นเยอะแล้วหลังเขานี่ถึงเอวพ่อควานแล้ว เนื้อหนังก็เริ่มนี่ละขนเริ่มมาแล้ว ผมใกล้ยาวแล้วใกล้ได้มัดแล้ว นอนนะโอ้ยตาเนี่ยมีแต่ทรายเลย วันไหนง่วงๆนี่ทิ้งตัวลงมั่วเลย ดูการเดินเนาะ ดากย้วยนะแม่ดูดากนี่ คิดว่ามีชัยเนี่ยจะโตขึ้นเยอะกว่าเพราะว่าหนังเขายังย้วยอยู่เลย เป็นช้างที่หนังย้วยนะครับผมหนังแบบเนื้อหนังยังเหลือเยอะเลย สำหรับการโต ถ้าเป็นช้างที่ไม่โตเนื้อหนังจะรัดเลยนะแม่เนื้อหนังจะไม่ค่อยมีหรอก เนื้อหนังบางๆไม่มีย้วยเท่าไหร่แต่มีชัยก็ ตัวเล็กอยู่แต่เนื้อหนังเขาย้วยมากนะครับแม่แม่ว่า น่าจะโตได้น่าจะโตเยอะกว่านี้อยู่ ดูเนื้อหนังแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะฝากกดติดตามพลายมีชัยแม่มีนาของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ